ข้อหก รอบๆตัวเรามีเชื้อโรคมากมาย แต่เรามักจะไม่เป็นโรค แม้ว่าจะได้รับเชื้อโรคเหล่านั้น เป็นเพราะเหตุใด ข้อหนึ่ง เชื้อโรคส่วนใหญ่ไม่ได้ทำให้เกิดโรค ข้อสอง เราสามารถป้องกันเชื้อโรคโดยการฉีดวัคซีน ข้อสาม เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้น้อย ไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ ข้อสี่ ร่างกายมีภูมิคุ้มกันจำนวนมากที่ต่อต้านเชื้อโรคได้ อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า สมมุติเนี่ยน้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่า ไอสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมีเชื้อโรคเป็นกระจายกระจายกระจายอยู่เต็มเลยจริงไหมรอบตัวของคนเรา อ่า รอบตัวของคนเรา ทีนี้พี่ถามว่าการที่เราได้รับเชื้อจากภายนอก ถามว่าทำไมเราถึงไม่เป็นโรค เพราะว่าเชื้อที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วร่างกายจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่คอยกำจัดเชื้ออยู่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันถูกไหม ซึ่งภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย จริงๆแล้วมันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะ พี่พูดคร่าวๆให้น้องเข้าใจดีกว่าว่าภูมิภูมิคุ้มกันเนี่ยมีสองอย่างนะหลักๆเลย คือภูมิคุ้มกันที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด กับสองภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นเองอีกครั้งหนึ่ง ก็คือจะสร้างก็ต่อเมื่อมีเชื้อโรคนั่นเอง หรือที่เขาเรียกว่าเป็น acquire หรือภูมิคุ้มกันที่มาทีหลังเนี้ย พี่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรแต่ภาษาอังกฤษเรียกว่าภูมิคุ้มกันที่แบบ acquire acquire immune อ่ะ ทีนี้น้องรู้แล้วว่าร่างกายของเราเนี่ย ถึงแม้จะได้รับเชื้อโรคแต่เราอ่ะสามารถอยู่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันถูกปะซึ่งภูมิคุ้มกันเนี้ย พี่ถามว่าอะไรบ้างที่เป็นภูมิคุ้มกันในการป้องกันเชื้อโรค พี่ยกตัวอย่างนะน้องช่วยๆกันนึกนะ อ่ะไหนลองนึกซิอย่างแรกเลย เรามีอะไรเป็นภูมิคุ้มกันบ้างในในร่างกายสำคัญที่สุดเลย มีอวัยวะหนึ่งที่คุมอยู่ทั้งร่างกายเลยเขาเรียกว่าผิวหนังถูกไหม อวัยวะนี้สำคัญมากน้องลองเอามือจับแขนตัวเองสิ สังเกตว่าผิวหนังเราหนามากเลยถูกปะผิวหนังเรามีอะไรบ้างเอ่ย มีทั้งต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน แล้วก็ขน พวกนี้จะทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรค คือไม่ให้เชื้อโรคที่มันติดอยู่ตามร่างกายเนี่ย สามารถที่จะแทรกลงไปในแขนหรือว่าแทรกลงไปเข้าสู่ร่างกายของเราได้ นี่ก็ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก น้ำลาย น้ำตา สารคัดหลั่งต่างๆ น้ำมูก รวมทั้งอื่นๆอีกมากมายเนี่ย เป็นถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันของเราหมดเลยจริงปะ นอกจากนี้เวลาภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ถ้ามีเชื้อโรคสามารถฝ่าด่านเข้าไปได้ เข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจะมีวิธีการจับกำจัดเชื้อยังไงอีก ก็จะมีเซลล์ต่างๆมาคอยจับกินเชื้อโรคถูกป่ะ แล้วก็มีเซลล์ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่เป็นโรคนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนเราไม่เป็นโรคแม้จะได้รับเชื้อนั่นเองก็คือต้องตอบว่าคนเรามีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะต่อต้านเชื้อโรคได้ ข้อนี้ต้องตอบข้อสี่ถูกปะ มาดูกันว่าทำไมถึงไม่ตอบข้อหนึ่ง สอง และสาม ข้อหนึ่งบอกว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่ไม่ทำให้เกิดโรค คือถึงแม้ว่าพี่จะบอกว่าเออจริงเชื้อโรคส่วนใหญ่อะไม่ทำให้เกิดโรค อย่างเช่นเชื้อโรคที่อยู่ตามผิวหนังเรา อยู่ตามลำไส้เราก็อยู่กับเราโดยที่ไม่ทำให้เราเกิดโรคถูกปะ โดยที่อยู่โดยให้ประโยชน์แก่เราแล้วก็ให้ประโยชน์เราก็ให้ประโยชน์แก่แบคทีเรียพวกนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าแบคทีเรียส่วนใหญ่ เอ้ย เชื้อโรคส่วนใหญ่ไม่เกิดโรคเนี่ย แต่มันก็มีเชื้อโรคอีกกลุ่มนึงเลยเหมือนกันที่มันก่อให้เกิดโรคถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ ก็ไม่ควรจะตอบนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้รับเชื้อไปแล้วถูกปะ เชื้อจากภายนอกส่วนใหญ่มักจะทำให้เกิดโรคเมื่ออยู่ผิดที่ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ไม่น่าจะใช่ ข้อสองเราสามารถป้องกันเชื้อโรคในการฉีดวัคซีน น้องไม่สามารถฉีดวัคซีนป้องกันทุกโรคในทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าการที่มีเชื้อโรคเข้าไปแล้วเราไม่เป็นโรคไม่น่าจะใช่ผลของวัคซีนถูกปะ น่าจะเป็นผลของภูมิคุ้มกันมากกว่า เพราะวัคซีนไม่มีใครฉีดวัคซีนป้องกันทุกโรคถูกปะ ป้องกันแค่บางโรคที่ร้ายแรงและวิธีการรักษาน้อยเท่านั้นเองนะ ส่วนข้อสาม เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้น้อย ไม่จริงนะน้องต้องเคยเห็นว่าเวลาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเข้าทีเยอะมากๆมากๆเลยจริงปะ และส่วนใหญ่จะเข้ามากพอที่จะก่อให้เกิดโรคได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าไม่เกิดโรคเพราะเชื้อเข้าน้อยอ่ะ อันนี้ก็ต้องผิดเหมือนกัน สรุปพี่บอกแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เราไม่เกิดโรคก็คือภูมิคุ้มกัน ส่วนปัจจัยเสริมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อน้อยหรือว่าเราฉีดวัคซีนหรือว่าการที่เชื้อส่วนใหญ่ไม่เกิดโรคเนี่ยถือเป็นแค่ปัจจัยเสริมเฉยๆ เพราะว่าปัจจัยหลักคือภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองนะ ตอบข้อสี่ค่ะ